สวัสดีครับ กับผมนายธีรพงศ์สุวรรณรัตน์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปผลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกศน.อำเภอปะเหลียน ภายใต้การบริหารงานของนางเพียงใจหอยสัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน และได้รับความร่วมมือจากบุคลากรกศน.อำเภอปะเหลียนเป็นอย่างดี ตามสโลแกนที่ว่าคนสำราญงานสำเร็จ ลองไปชมกันเลยว่า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เชิญทุกท่านรับชมรับฟังครับ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษา ยี่สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยสี่สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยแปดสิบหก คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษา ยี่สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยสามสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ร้อยสี่ คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบสาม คน งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน เป้า สองร้อยสี่สิบสอง คน ผล สองร้อยหกสิบ คน รูปแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ เป้า สี่สิบสอง คน ผล สี่สิบแปด คน รูปแบบกลุ่มสนใจ เป้า สองร้อยหกสิบสี่ คน ผล หกร้อยเก้าสิบห้า คน โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เป้า สี่ร้อยหก คน ผล สี่ร้อยสิบหก คน โครงการพัฒนาสังคมชุมชน เป้า สองร้อยสามสิบสี่ คน ผล สี่ร้อยสี่สิบห้า คน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผล สามร้อยสิบหก คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมให้ความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า และทำเจลล้างมือแบบออนไลน์และออนไซต์ เป้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ผล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมอบรมสมุนไพรต้านภัยโควิด ล้านเมล็ดพันธุ์ ออนไลน์และออนไซต์ จำนวน สิบ ตำบล เป้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ผล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมอบรมคุณธรรมอิสลาม ห้า ตำบล เป้า ห้าสิบเจ็ด คน ผล ห้าสิบเจ็ด คน วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมค่ายคุณธรรมนำความรู้ห่างไกลยาเสพติด เป้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ผล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมอบรมการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของวัยรุ่น เป้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ผล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมให้ความรู้กับวินัยจราจรขับขี่ปลอดภัยและการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เป้า เจ็ดสิบ คน ผล เจ็ดสิบ คน วันที่ สี่ และ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมค่ายวิชาการ เป้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย เป้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน โครงการดิจิตอลชุมชน เป้า สองร้อยห้าสิบ คน ผล สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งได้ผลตอบรับจากประชาชนทั่วไปเป็นอย่างดี โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาด้านอาชีพ เป้า ยี่สิบสี่ คน ผล ยี่สิบสี่ คน โครงการพัฒนากายจิตในผู้สูงอายุ เป้า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ผล สองร้อยสี่สิบ คน
นโยบายเร่งด่วนของ กศน.อำเภอปะเหลียน ได้จัดกิจกรรมทั้งสิ้น แปด กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ จำนวน สี่พันยี่สิบแปด ขวด กิจกรรมการปลูกฟ้าทะลายโจร จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบ ต้น กิจกรรมการปลูกกระชาย จำนวน เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ต้น กิจกรรมการปลูกขิง จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ต้น กิจกรรมการปลูกโหระพา จำนวน สองพันหกร้อยสี่สิบ ต้น กิจกรรมการปลูกกะเพราแดง จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบ ต้น กิจกรรมการปลูกกะเพราขาว จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ต้น และกิจกรรมการปลูกถั่วพู จำนวน สามพันหกร้อย ต้น โครงการประกวดโครงงาน กศน.อำเภอปะเหลียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาง กศน.อำเภอปะเหลียน ได้จัดกิจกรรมการประกวดโครงงานทั้ง สิบ ตำบล และ หนึ่ง ศูนย์การเรียนชุมชน ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง โดยมีคณะกรรมการจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง มาเป็นกรรมการในการตัดสินการประกวดครั้งนี้ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอปะเหลียน จัดโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ โดยมีเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน และผลการดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน Best Practice กศน.อำเภอปะเหลียน ยกให้ กศน.ตำบลบ้านนา ผลิตภัณฑ์ขนมผูกรัก บายฟาติมา ผลิตภัณฑ์ขนมผูกรัก เป็นขนมที่มีลักษณะเป็นโบสองข้าง ด้านในเป็นไส้ปลา และห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะ นำไปทอดในน้ำมันที่ผสมด้วยใบเตย จะทำให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทาน กศน.ตำบลบ้านนา ลงพื้นที่จัดโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ การทำขนมผูกรัก และต่อยอดช่องทางการขายแบบออนไลน์ ด้วยโครงการ Digital Literacy ทำให้ผลิตภัณฑ์ขนมผูกรัก บายฟาติมา เป็นที่น่าสนใจและเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนเป็นอย่างดี
สวัสดีครับ ผมนายโชคดีเพชรหวน ประธานกรรมการสถานศึกษา กศน.ปะเหลียน ขอพูดถึงภารกิจของกศน.บุคลากรกศน.ปะเหลียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ จากการที่ได้ ติดตาม ร่วมภารกิจกับ คุณครูกศน.ปะเหลียน โดยเฉพาะภารกิจหลักก็คือการพัฒนา คุณภาพผู้เรียนเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีกิจกรรมโครงการต่างๆที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมพัฒนาคุณภาพวิชาการ การติวเข้มในโอกาสต่างๆ เรื่องของการอบรมคุณธรรมจริยธรรม หลักธรรมทางศาสนาอิสลาม ทางศาสนาพุทธ เรื่องของความมั่นคง เรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทย เรื่องของปฏิบัติตาม กฎบุคลากรกศน.ทุกท่าน มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ อันเป็นคุณประโยชน์ประโยชน์นานะ อเนกอนันต์นานาประการ แก่ผู้เรียน แก่ชุมชน ขอให้บุคลากรทุกท่านจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีความก้าวหน้าทั้งชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และหน้าที่การงาน มีพร้อมทั้งมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ